ไม่ใช่คุณครูนะครับ
ใช่ครับ
คนนี้เป็นคุณลุงครับ
ท่าน เราก็ไม่เคยว่านายนะ
ขอขอโทษพี่
เราไม่เคยพูดอะไรที่ไม่ดีเกี่ยวกับนายเลยแต่จริงๆต้องบอกว่าตะกี้นี้พิธีกรกลับไปหมดแล้วครับผมเขาเลยให้ผมเนี่ยมาเป็นพิธีกรแทน
ครับ ครับ
ใช่ครับน้องฮั่นเท่ไหมครับผม
พี่รุธพี่รุธแก่ไหมครับ
จาก
อ๋ออ๋อถามผิดพี่รุธหล่อไหมครับ
แล้วบอกว่าแกด้วยขอบคุณมากครับเฮ้ย
ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
เพลงตะกี้พี่ชอบมากชื่อเพลงอะไรนะ
ครับ
ชอบก็จีบ
ชอบก็จีบครับ
ของฤทธิ์
ใช่
พอฮั่นบอกว่าชอบก็จีบปุ๊บเนี่ยแฟนๆวิ่งเข้ามาเลยแต่ถ้าพี่รุจร้องเพลงนี้นะ
จีบผม เป็นยังไง
มันจะเปลี่ยนให้เปลี่ยนใหม่ ชอบก็ถีบเลย <laughs> วิ่งเข้ามาถีบไปหมดเลยครับ
เออ
แย่จังเอางี้ดีกว่าเขาไม่ให้พูดมากเพราะเวลานี้เวลาน้อยครับผมแต่ไหนๆน้องฮั่นก็มาแล้วนะครับแล้วเราเนี่ยต้องบอกว่าก่อนที่ฮั่นจะมาเนี่ยเรามีกิจกรรม
ผม ครับ ได้ครับ ครับผม
นะเรื่องของการเข้าไป ทดสอบเทสกลิ่น
ครับ
แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Ambipur เนี่ยนะครับเพื่อแก้ไขกลิ่นข้างใน
ครับ ครับผม
ฮั่นจะไม่เข้าไม่ได้ครับผมวันนี้พี่ๆข้างหลังสั่งมาครับว่าให้น้องฮั่นเข้าไปทัวร์ข้างในสักรอบหนึ่งนะเป็นการทดสอบ
ได้ครับ
ไหวไหม เดี๋ยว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 ไหวหรือเปล่า
โอเค
ทำใจก่อน
ครับ ต้องขนาดนั้นใช่ไหม
ไป อ้าว
ผม
พี่ว่าฮั่นน่าจะเหมาะกับห้องนี้
ผมชอบห้องนอนครับ
ทำไมต้องเป็นห้องนอนครับผม
นะ มันส่วนตัวดี
อ๋อคุณคิดอะไรหรือเปล่า
ครับ ไม่เราจะทำอะไรก็ได้ในห้องนอนถูกไหมฮะใช่
ถูกต้องครับผมโดยเฉพาะกิจกรรมที่ดีๆนะครับผม
มันคือ ใช่ครับมันคือพื้นที่ส่วนตัวของเรา
เอาล่ะเทสเลย
แต่พี่รุธครับ
ครับผม
เราจะเข้าไปสองคนจริงๆใช่ไหมครับ
ก็ก็เดี๋ยวพี่เข้าไปกับฮั่นแล้วก็ปิดผ้าผ้าม่าน เราก็จะมีเสียงกุ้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 งข้างใน
มันจะไม่เป็นข่าวนะฮะอ่ะไป
คือเราต่อยกันอยู่ครับผมอ่ะเชิญครับ โอ้โห
ครับผม
มันไม่เห็นเหมือนครั้งแรกที่เราเข้ามาเลย
ขออนุญาตปิดนะครับพื้นที่ส่วนตัว
ครับผม คุณคิดอะไรกันอยู่ครับอ่ะฮั่นเป็นไงบ้างครับกลิ่นเป็นไงบ้าง
ครับผม กลิ่นในนี้นะฮะหอมมาก บอกพูดพูดจริงๆนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้เข้ามาลองดูนะครับเพราะว่าเอ่อก่อนคืออย่างของที่เห็นในห้องนี้นะ
คือจริงๆมันมันไม่ได้หอมนะ
ใช่ฮะคือจากที่ผมเห็นก็จะมีเอ่ออันนี้เป็นของพี่ป่ะครับ
มันเหม็นมาก ไม่
อ๋อ
ของพี่ต้องใหญ่กว่านี้ครับผม
อ๋อ อันนี้มีทุกทุกอย่างเลยแต่อันนี้
เอาล่ะนะครับขอสมัครแฟนคลับฮั่นสักสองคนได้ไหมครับใครอยากเข้ามาตามรอยกลิ่นของฮั่นครับผมเชิญเลยครับ โอ้โห ทีพี่รุจชวนมาไม่เข้าทีฮั่นชวนมานี่หืมนะ เอาล่ะนะครับผม
ครับผม ฮะ
เป็นไงบ้างข้างใน
เป็นไงครับ
ข้างในหอมไหม
หันทางนู้นนะฮะ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ ตอนแรกที่ผมเข้ามามันไม่ได้เป็นแบบนี้จริงๆนะเราพูดจริงๆไม่งั้นไม่ถ้าไม่เชื่อพี่ลองเทสดูก็ได้นะครับผม
หอมมาก
เอ่อมันคืออะไรดีฮะ
คือบ็อกเซอร์
เรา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 คิดว่ามันเป็นผ้าเช็ดพื้นกันแล้วกันครับผมนะฮะเฮ้ยท่านท่านไม่ต้องไม่ต้อง
ครับ อ๋อ
ไม่ต้องครับไม่ต้องทุ่มเทขนาดนั้น
จะจะ โอเคครับผม
อ่ะห้องนี้เสร็จแล้วเราไปดูห้องต่อไปกันบ้างดีกว่า
มีห้องต่อไปด้วยนะฮะ
ครับ เชิญเลยครับเราติดตามติดชีวิตท่านนะตอนนี้
ป่ะ
ใช่ครับจะได้เห็นบั้นท้ายของท่านแบบเต็มๆท่านนำเลยครับผม
อืม
เอาล่ะนะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่มีกลิ่น
ครับ
ตอนแรกเนี่ยเข้ามามันจะมีกลิ่นแบบอารมณ์เหมือนกับอาหารสุนัขอะอารมณ์แบบหมีอ่ะ
หมี
นี่นะนะหมีอย่างนี้
หมีครับผม
นะมีอย่างนี้
ห้องนี้จากสภาพผมดูแล้วนะฮะ น่าจะเกิดสงครามกันมาก่อน <laughs> ไม่ใช่ อันนี้คือเป็นห้องที่เอาไว้เลี้ยงสุนัขถูกไหมครับ
คือมันก็ห้องนอนนั่นแหละฮะแต่ว่าอาจจะเลี้ยงสุนัขด้วยเออ
ก็จะ ใช่แต่ว่า ใช่ก็มีกลิ่นเยอะแยะนะฮะ แต่ว่าฮะ
คือ คือพอเราฉีด Ambipur เข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้ห้องนี้กลิ่นมันดีขึ้น
ครับผมใช่ครับ
เราก็สามารถที่จะอยู่ได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่หมายความว่าฉีดปั๊บเนี่ยนะฮะชีวิตเราจะดีขึ้นเราไม่ต้องเก็บกวาดห้องนะ
ใช่
อันนั้นไม่ได้นะครับผิด
ครับผม
ผิดความรู้สึกจริงๆนะครับอ่ะมาอีกห้องหนึ่งสุดท้ายห้องนี้โอ้โหห้องนี้นี่ต้องบอกว่า
โอ้โห เชิญครับ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยนะครับตอนแรก
เชิญ เชิญสุภาพสตรีก่อนครับ
นี่สุภาพสตรีเหรอครับผม
ครับผม
สุภาพสตรีครับสุภาพสตรีรู้สึกยังไงบ้างครับกับภาพที่เห็นครับผม
มันสกปรกมากเลย
ต้องมีเสียงสั่นด้วยนะมันสกปรกมากครับผมแล้วแล้วกลิ่นโอเคนะหมายถึงว่าถ้าเราหลับตาแล้วเราไม่ต้องมองเห็นพวกนี้
โอเค
อ่าโอเคนะครับแต่ตอนแรกที่พี่รุธเข้ามามันไม่ได้เป็นอย่างนี้ครับมัน
ครับผม นี่ก็
แย่มากจริง
ใช่ผมผมเชื่อว่าจากสภาพที่เห็นนะฮะมันคงไม่ใช่กลิ่นแบบนี้แน่นอนในครั้งแรก
ถูกต้อง ใช่ครับก็เพราะว่า Ambipur นะครับทำให้เราสามารถที่จะนั่นแหละ
ครับผม
ทำให้ห้องนี้มีกลิ่นที่ดีขึ้นได้นะอ่ะโอเคขอบคุณมากครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้กล้าหาญของเราทั้งสองท่านด้วยครับผม
ครับผม ครับผมขอบคุณครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เชิญเลยครับ